หนาวมาก คือนี่เราใส่ชุดหนามากๆแล้วนะคะ แล้วก็มี prop ด้วย เพราะว่าหูมันหนาวมากๆนะคะ หลักของการมาคาเฟ่ต่างจังหวัดก็คือห้ามเลยป้าย เลยแล้วเรื่องใหญ่
หนาวอ่ะ
อดทนลูกได้แล้วเราก็มาท้านะคะลบสิบเจ็ดในวันนี้ถอด padding ออกมาเดินเล่นกันนะคะ
มึงอย่าพูดคำว่าลบให้กูได้ยินเจ็บปวด
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินลงมาบนน้ำแข็งแล้วเราเดินอยู่บนน้ำแข็งแล้วคือมันแข็งมากคือมันหนาวมากอุ้ยทุกคนมันสวยมากเลยมีที่ถ่ายเด่นๆสองสามอันนะคะ มันขายอะไรร้านนี้
ไข่เป็ดไข่เป็ดเป็ดคอหมูมีหมูสามชั้นเป็ด
นี่คือเป็ดนะทุกคนครึ่งตัว อันนี้ก็คือคอหมูแบบครึ่งหนึ่งตลกมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนเป็ดย่างแบบ เอ็ม เค อ่ะ เป็ดเป็ดอร่อยนะ นี่คืออีกคาเฟ่หนึ่งนะคะมีกระโจมให้นั่งแล้วก็ตรงนั้นเป็นแบบโซนแบบคริสต์มาสนิดนึง ทำไมมันยากอ่ะ
เด็กๆยังเล่นได้เลยนะ
กูแก่แล้วกูแก่แล้ว อ้าวสวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่กรุงโซลนะคะเข้าหน้าหนาวแล้วหลังตรุษจีนที่เกาหลีนะคะตอนนี้อากาศก็คือลบสิบเจ็ดแต่ว่ามีลมแรงทำให้ feel like หนาวมากคือนี่เราใส่ชุดหนามากๆแล้วนะคะแล้วก็มี prop ด้วยเพราะว่าหูมันหนาวมากๆค่ะแล้วก็วันนี้เรากับเพื่อนก็เลยตัดสินใจจะไปคาเฟ่แต่คือดันเลือกวันที่มันแบบหนาวที่สุดของฤดูหนาวนี้เลยก็คือวันนี้แต่ว่ามันเลือกไปแล้วอ่ะแล้วเพื่อนก็คือหยุดวันนี้พอดีก็เลยต้องไปนะคะเดี๋ยวนี้เราจะไปคาเฟ่ไหนกันเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสนะคะ เมื่อกี้นั่งจากสายสองไปลงนงแดมมุน เปลี่ยนจากสายสองเป็นสายสี่สีฟ้า นั่งมาที่นอวอน station นะคะ แล้วก็ทางออกหนึ่ง ขึ้นรถบัสเบอร์หนึ่งขีดแปด นั่งไปลงสถานีอะไรก็ไม่รู้ สถานีอะไร
อะไรอ่ะ
นั่งไปลงสถานีอะไรนะ
โก โกดูยิงอะไรสักอย่าง
ถึงแล้วเดี๋ยวก็รู้
Today it comes.
ทุกคนคะหลักของการมาคาเฟ่ต่างจังหวัดก็คือห้ามเลยป้ายเลยแล้วเรื่องใหญ่แต่ว่าเมื่อกี้เรายังไม่เลยเพราะว่าเมื่อกี้มันมีคนจีนสองคนมาด้วยแล้วเขากดถ้าเขาไม่กดเราก็เลยไปเหมือนกัน
เราก็เลยไม่รู้ไปที่ไหนไปไหน
ใช่แล้วตอนนี้กำลังจะเดินไปคาเฟ่นะคะมันต้องใช้เวลาเดินไปอีกประมาณสิบห้านาที
หนาวอ่ะบอกแล้วให้เรียกแท็กซี่ได้ไหม
ไม่เรียกต้องเดิน
หนาว
อดทนลูกอดทนลูก
The first snow this winter is promised for this day.
ตอนนี้เราเข้ามาในคาเฟ่แล้วนะคะทุกคนก็เรามาจองที่นะคะเราจะได้นั่งที่ตรงนี้นะดีดีวางกระเป๋าไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปสั่งน้ำก่อนนะคะที่นี่นะคะกฎก็คือจองที่นั่งก่อนได้ที่นั่งแล้วก็มาสั่งอาหารเรามีที่นั่งแล้วเราถึงสั่งของกินอะ
And then we can find a way. The first snow this Christmas.
ได้แล้วเราก็มาท้านะคะลบสิบเจ็ดในวันนี้ถอด padding ออกมาเดินเล่นกันนะคะ
กูปอดบวมแน่มึง
มันหนาวมากคุณเขาไม่ล้มหรอวะหรือว่ามันเริ่มละลาย
มึงอย่าพูดคำว่าลบให้กูได้ยินกูเจ็บปวดกูเจ็บปวดมึงได้ยินเรื่องกูหนาว
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินลงมาบนน้ำแข็งแล้วเราเดินอยู่บนน้ำแข็งแล้วคือมันแข็งมากคือมันหนาวมากอะ มึงเขาให้นั่งไม่ได้ให้เหยียบทุกคนมันสวยมากเลยเดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ ดูซิว่าจะได้มุมสวยๆไหม
Of Christmas is falling from above. It's a sight of wonder, a magic time of love.
พบมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ตรง มันมีที่ถ่ายเด่นๆสองสามอันนะคะ ตอนนี้เราต้องรีบมาถ่ายก่อนแล้วค่อยไปกิน ตอนนี้คือหิวมากอะไหนดีดีทำอะไรอยู่ พอปอะพอปอยู่ไหน
กูนี่แหละคือพ็อปกูนี่แหละคือพ็อปของตัวเอง
น่าเศร้า หนาวหูมากนะคะทุกคน
The whole world knows him well as Saint Nick or Père Noël. And one
อืมอืมอร่อยอร่อย
หั่นให้ชิ้นหนึ่ง อันนี้น้ำมันมันไข่เหลือกหยุดของร้านอันนี้แบบ
อันนี้คือแบบกระเทียมเหรอ มือแข็งอะหน้าแดงทำท่าลงโทษไปแล้วหนึ่งทำท่าลงโทษไปแล้วหนึ่ง
ธรรมชาติลงโทษธรรมชาติไม่รักกูเลยไม่คิดว่ามันจะลื่นตอนแรกมันไม่ลื่นอะดีนะหายก่อน
เออไม่งั้น
แล้วถ่ายอันนี้ก่อนกูสิ้นหวังอะ
ก็ตอนนี้เราจะมากินข้าวกลางวันนะคะ เพราะเมื่อกี้เรากินคาเฟ่ไปแล้ว ตอนนี้ต้องมากินข้าว มันขายอะไรร้านเนี้ย
ไข่เป็ดไข่เป็ดเป็นคอหมูมีหมูสามชั้นเป็ดซอกไก่พี่
ตอกไก่พี่มันเป็นเหมือนแบบหมูบดเหมือนแบบเนื้อแฮมเบอร์กอ่ะเขาเรียกอย่างเงี้ย เดี๋ยวอาหารมาเราไปดูกัน นี่คือเป็ดนะทุกคนครึ่งตัว อันนี้ก็คือคอหมูแบบครึ่งหนึ่ง หน้าตาเป็ดของเราก็จะเป็นเป็ดย่าง ตลกมากเลยอ่ะ มันไม่เหมือนเป็ดย่างแบบ เอ็ม เค อ่ะดีดีกินได้ เป็ดเป็ดอร่อยนะ ทุกคนเขาแอบไอ้มันหวานไว้ข้างใต้หม้อเนี้ย คือตอนแรกมาใส่ไม่รู้เรื่องเนี่ยแล้วอยู่ดีเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาออกมาให้นะ เอาเพิ่งรู้มีสี่อันเนี่ย มองดีๆเหมือนอะไร <laughs> เหมือนอะไรนะ แล้วเราก็มาอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ ใครมาอึยจองบูมาตามแผนนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะลงลงแบบแผนที่ให้ว่า วันนี้เราไปที่ไหนมาอะไรเงี้ย ทุกคนจะได้แบบตามมา นี่คืออีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ มีกระโจมให้นั่งแล้วก็ตรงนั้นเป็นแบบโซนแบบคริสต์มาสนิดนึง
Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry
ทำไมนะ
ทำไมมันยากอ่ะ
เด็กๆยังเล่นได้เลยนะ
กูแก่แล้ว กูแก่แล้ว วันนี้ก็หมดเวลาความสนุกแล้วสิ ปิดคลิปเลยไหมปิดคลิปตรงนี้เลยร้านนี้นะคะ สวยควรมา มาช่วงใบไม้ผลิก็สวยใบไม้ร่วงก็สวยนะร้านนี้ ไม่มีแท็กซี่กลับบ้านเหรอคะตอนนี้ อ๋อ ได้แล้วในที่สุด ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มาแล้วแบบมีแท็กซี่คอยต้อนรับเราตลอด ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่โอเค มาง่าย มาง่ายนะคะ ใครอยากมา มาได้ คนเดียวก็มาได้ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ